สวัสดีค่ะ มาดูดวง สิบสอง นักษัตรนะคะ แบบจีนเนาะ ในเดือนมกราคม สองห้าหกหก นี้นะคะ จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ในภาพรวมนะคะ ในเดือนมกราคม นี้นะคะ ปีที่ดวงดีนะคะ ได้แก่ปีระกา ปีมะเสง ปีฉลู แล้วก็ปีชวดนะคะ เดือนนี้เรียกว่า อะไรๆก็ดีไปหมดทุกอย่างนะคะ ทั้งเรื่องการงานการเงินความรักนะคะ สำหรับ ปีที่ ดวงไม่ค่อยดีนะคะ ใน ใน ในเดือนมกรานี้นะคะ ก็ได้แก่คนที่เกิดปีมะแมนะคะ เกิดปีกุล แล้วก็เกิดปีเถาะนะคะ ในสามปีนี้ดวงจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าความมากหรือน้อยเนี่ย เดี๋ยวอาจารย์จะพูดต่อไปนะคะว่า คนที่เกิดสามปีเนี่ย วันไหนที่ต้องระวังเป็นพิเศษนะคะ โอเค นี่ มาเริ่มปีชวดก่อนเนาะ ปีชวดเดือนนี้ดวงดีนะคะ อ่า ดวง ดวงดี ถ้าค้าขายก็เงินทองไหลมาเทมานะคะ เดือนนี้ทำอะไรหยิบจับก็เป็นเงินเป็นทองไปหมดเนาะเดือนนี้ อ่า ทีนี้นะคะจะดูวัน วันที่ไม่ค่อยดีนะคะ วันที่ไม่ค่อยดีหมายถึงว่าวันนั้นเราอาจจะมีการเจ็บป่วย หรือมีอุบัติเหตุเล็กน้อยอะไรทำนองนี้นะคะ ได้แต่ว่า ไม่มากนะคะ ในของคนปีชวดนะคะ ในเดือนมกรา อาจจะดูไป จะมี วันที่ สิบสอง มกรา สิบสอง มกรานะคะ แล้วก็ พอดีปฏิทินจีนต้องดูต่อเนื่องกันสองปีนะคะ เพราะว่าเป็น เป็นช่วงที่คาบเกี่ยว ยี่สิบสี่ มกรานะคะ แล้วก็ ห้า กุมภาเนาะ อันนี้แถมไปให้นะคะ โอเค ต่อมา สำหรับคนที่เกิดปีฉลูนะคะ ปีฉลูเดือนนี้ก็ถือว่าดวงดีเหมือนกันนะคะ แต่ให้ระวังเรื่องสุขภาพนิดนึงนะ ค่ะ สำหรับคนเกิดปีฉลูนะคะ ให้ระวัง วันที่ สิบสาม มกรา แล้วก็ ยี่สิบห้า มกรานะคะ อีกวันหนึ่งก็คือ วันที่ หก กุมภานะคะ โอเค ต่อไปคนที่เกิดปีขานนะคะ ปีขานเดือนนี้จะเป็นเดือนที่สบายๆเรื่อยๆนะคะ ไม่มีอะไร หลังจากที่ เดือนที่แล้วนี่อาจจะมีเรื่องไม่ค่อยดีเยอะสักหน่อยนะ จะมีเรื่องเจ็บป่วยไม่สบาย มีเรื่องคุยกันไม่ถูกคอกับคนในบ้านทะเลาะเบาะแว้งอะไรทำนองนี้นะคะ เดือนนี้จะเปลี่ยนไปแล้วนะคะ เดือนนี้คนปีขานจะจะดีขึ้นนะคะ จะสบายๆดีขึ้น ความป่วยเจ็บที่มีก็จะดีขึ้น แล้วก็อาจารย์อยากจะให้ระวังนะคะ วันที่ สิบสี่ มกรา แล้วก็ วันที่ ยี่สิบหก มกรานะคะ แล้วก็วันที่ เจ็ด มก อ่า เจ็ด กุมภาค่ะ โอเค ต่อมา คนที่เกิดปีนักษัตรปีเถาะนะคะ คนที่เกิดปีเถาะเนี่ย เดือนนี้เรียกว่าดวงไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ ปีเถาะ อ่า ปีเถาะเดือนนี้ จะมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันน่ะ ไม่เข้าใจกันนะคะ โดยเฉพาะวันที่ให้ระวังนะคะ ก็จะมีวันที่ สิบห้า มกรา ค่ะ แล้วก็ ยี่สิบเจ็ด มกรานะคะ แล้วก็ แปด กุมภา สามวันนี้นะคะ เดือน เดือนนี้ให้ระวังเยอะๆนะคะ โอเค ต่อไป เป็นปีมะโรงนะคะ ปีมะโรงเดือนนี้ก็ เรียกว่าเป็นปีที่ ดีนะคะ แต่ไม่ดีเท่าเดือนที่ผ่านมานะคะ ไปได้เรื่อยๆนะคะ ไม่ ไม่มีปัญหาอะไรเท่าไหร่เนาะ แต่จะให้ระวังนะคะ วันที่ สิบหก มกรา วันที่ ยี่สิบแปด มกรา แล้วก็ วันที่ เก้า กุมภานะคะ จะมีเรื่องที่ไม่ค่อยดี นะคะ ต่อไปคนที่เกิดปีมะเส็งนะคะ ปีมะเส็งเดือนนี้ ดวงดีขึ้นนะคะ ดวงดี เพราะฉะนั้นวันที่จะให้ระวังนี้ก็ ไม่ค่อยจะมีปัญหามากสักเท่าไหร่นะคะ ความเบามันจะน้อยลง ก็อย่างไรก็ตามให้ระวังวันที่ สิบเจ็ด มกรา แล้วก็ ยี่สิบเก้า มกรานะคะ แล้วก็วันที่ สิบ กุมภา โอเค ต่อไปคนที่เกิดปีมะเมียนะคะ คนที่เกิดปีมะเมียเดือนนี้ ดวงจะดีขึ้นนะคะ หลังจากที่เดือนที่เดือนที่ผ่านมาเนี่ย เรียกว่า มีความเจ็บป่วยไม่สบายอะค่ะ เยอะเลย เดือนนี้ จะดีขึ้นนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ ให้ระวังวันที่ สิบแปด มกราคม แล้วก็วันที่ สามสิบ มกรา แล้วก็วันที่ สิบเอ็ด กุมภานะคะ โอเค ต่อไปปีมะแมนะคะ ปีมะแมเดือนนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ ปีมะแมเดือนนี้ อาจารย์ให้ระวังเรื่องสุขภาพอะค่ะ เดือนนี้สุขภาพจะไม่ค่อยดีนะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ วันที่ต้องระวังมากๆเลยก็คือ สิบเก้า มกรา จริงๆแล้วเดี๋ยวขอดูย้อนไปนะคะ ซึ่งคลิปที่แล้วเนี่ยพูดไปแล้วนะคะ แต่ว่าจะย้อนให้ ให้ให้ดูอีกทีนึง ที่ต้องเตือนหรือที่ต้องให้ระวังนะคะ เจ็ด เจ็ด มกรา นะ จะไม่ดีตั้งแต่ เจ็ด มกรา แล้วก็ สิบเก้า มกรานะคะ แล้วก็ สามสิบเอ็ด มกรา หลังจากนั้นก็จะเป็น สิบสอง กุมภาค่ะ ประมาณนั้นนะคะ ต่อมาคนที่เกิดปีวอกนะคะ ปีวอกเดือนนี้ก็ โอเคนะคะ เดือนนี้ สบายๆไปได้เรื่อยๆนะคะ ทีนี้วันที่ให้ระวังนะคะ ก็คือวันที่ ยี่สิบ มกรา ไม่น่าห่วงอะไรนะ อันนี้จะเป็นวันที่ให้ระวังนิดนึงนะคะ อาจจะมีเรื่องเจ็บป่วยนิดหน่อยเป็นหวัดอะไรทำนองนี้นะคะ นิดหน่อย อ่า ยี่สิบ มกราแล้วก็หนึ่งกุมภาค่ะ ค่ะ โอเค ต่อไปคนที่เกิดปีระกานะคะ เดือนนี้เป็นเดือนที่โชคดีนะคะ เป็นเดือนที่โชคดีของคนเกิดปีระกา ก็ อย่างไรก็ตามนะคะ จะให้ระวังวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกรา นะคะ แล้วก็ วันที่ สอง กุมภาค่ะ ประมาณนั้นนะคะ ต่อไปคนที่เกิดปีจอนะคะ คนที่เกิดปีจอเดือนนี้ก็สบายๆเรื่อยๆนะคะ ไม่มีอะไรนะ อย่างไรก็ตามให้ระวังวันที่ เดี๋ยวขอย้อนไปนิดนึง อ่ะ จะมี จะ จะมีวันที่ไม่ค่อยดีนะคะ ตั้งแต่ ยี่สิบเก้า ธันวานะคะ แล้วก็ อ่า สิบ มกรา แล้วก็ ยี่สิบสอง มกรา ค่ะ ต่อไปคนที่เกิดปีกุลนะคะ ปีกุล ปีกุลเดือนนี้ดวงไม่ค่อยดีนะ เพราะฉะนั้นให้ระวัง ในทุกๆเรื่องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการขับรถ การตัดสินใจลงทุนทุกอย่างนะคะ การ จะทำอะไรก็ตามให้ระวังมากๆนะคะ เรื่องการเจ็บป่วยด้วยเช่นกัน ก็เพราะฉะนั้น ปีกุลจะให้ระวัง ตั้งแต่ ตั้งแต่ สามสิบ ธันวานะคะ แล้วก็ สิบเอ็ด มกรา แล้วก็ ยี่สิบสาม มกรา แล้วก็ สี่ กุมภานะคะ นี่ ระวังมากๆเลย เพราะว่าเดือนนี้ดวงไม่ดีนะคะ วันที่พูดมาเนี่ย ก็จะมีเรื่องที่ไม่ค่อยดีเกิดขึ้นนะคะ ก็หวังว่า วันที่ทำนายไปนะคะ ทุกท่านจะได้นำไปใช้ให้เกิดประโยชน์นะคะ ในเมื่อเรารู้แล้วว่าเดือนนี้มีวันไหนที่เราดวงไม่ค่อยดีเนาะ เราก็ใช้วิธีเรียกว่าทำบุญ หรือว่าอุทิศบุญ หรือ เขาเรียกว่าสวดมนต์ไหว้พระในทุกๆวันนะคะ ไว้ก่อนล่วงหน้า ให้บุญบารมี สิ่งทั้งหลายทั้งปวงที่เรามองไม่เห็นนะคะ ไว้ล่วงหน้า ก็จะทำให้เคราะห์ที่หนักอะค่ะเป็นเบาได้นะคะ ก็อย่าประมาทในชีวิตนะคะ เพราะว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้เนาะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะคะ สวัสดีค่ะ